ชนนะคะ
ถ้วย จากจุดตั้งขบวนนะคะ แก้วหน้าป่าไม้จังหวัดเลยนะคะ ลงมาถึงวงเวียนใหญ่นะคะ อ้อมวงเวียนทางด้านซ้ายนะคะ เข้าถนนชุมสายนะคะไปประดิษฐานณบริเวณ กองอำนวยการศาลาน้ำกุดป่องนะคะ หรือศาลาแดงค่ะ
ค่ะก็
สาวน้อยพลอยแพรวานะคะ จากชุมชนบ้านติ้ว นักบตชัยพฤกษ์นะคะ จากชุมชน
ค่ะซึ่งรางวัลการแข่งขันเรือยาวไม่เกิน10ฝีพายมีดังนี้ค่ะ รางวัล
นะคะจำนวน1รางวัลรางวัลละ 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ รางวัลที่ 3จำนวน1รางวัล
บริเวณศาลาแดงนะคะ ริมน้ำกุดป่องนะคะ เพื่อทำการแข่งขันนะคะ แข่งเรือยาววิถีโค้งนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ครั้งที่ 10 นะคะสำหรับจังหวัดเลยของเราค่ะ
ก็ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐนะคะประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเลยนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ เข้าร่วมชมการแข่งขัน
เจ้าพ่อกุดป่องนะคะ และก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งครั้งที่ 10 นะคะ เวลา 9 นาฬิกานะคะ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ร่วมชมพิธีเปิด
ท่านดุลยนัยยงดำค่ะ ท่านฤทัยสุพรหมอินทร์นะคะ ท่านสมศักดิ์ธงดาวชัยค่ะ ท่านสุธิการเหลืองสุวรรณนะคะ แล้วก็ท่านสุนันทาท้าวบุญชูค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเลยนะคะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสถานที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งริมน้ำกุดป่อง
แข่งขันเรือยาววิถีโค้งริมน้ำกุดป่องชิงถ้วยพระราชทานนะคะ วงดุริยางค์จากโรงเรียนเทศบาล5บ้านหนองผักกานะคะพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะพานพุ่มขึ้นสูงธงชาติธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะคะ
รด.พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะคะ ณบริเวณศาลานะคะน้ำกุดป่อง ศาลาแดงนะคะ และพรุ่งนี้นะคะเวลา 9 นาฬิกาจะเป็นพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งนะคะครั้งที่ 10 นะคะเวลา 9 นาฬิ
นะคะ ณ บริเวณศาลากลางนะคะ อำเภอเมืองกุดป่องค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เมื่อทาง ได้อัญเชิญ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญท่านเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายธูปเทียนแพ ถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมกล่าวคำสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอพระราชทาน กราบบังคมทูลทรงทราบ ฝ่าละอองพระบาท โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายฉัตรชัย ลีกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองเลย ในคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเรือยาววิถีโค้งลำน้ำกุดป่อง ประเภท 30 ฝีพาย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า
โอ้ งามงามโรงเรียนวิไลทุกยามนำเขาเรียกว่าเลย เด็กดวงใจ หากใครได้ลองก็เคยมาถึงเลยชวนชื่น ผู้คนงานบุญบั้งไฟพระเวสนาบุญเดียวกัน กระชับผูกพันเป็นสายเลือดเดียว พระธาตุสีสองรักนั้นเหมือนแดนคำมั่น รักกันกลมเกลียว ไม่แตกแยกกันไป จะรักกันไว้หัวใจแน่นเหนียวน้องพี่ชาวเลยใจเดียว กระชับกลมเกลียวรักสามัคคี